สวัสดีจ้า แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วจ้า อ่า ส่องคนรักเก่าชาวราศีธนูมาล่ะเด้อ ประจำเดือนกรกฎาคมเด้อพี่น้องมาส่องคนรักเก่ากันนะ มีไพ่ฝั่งของชาวราศีธนูเอง แล้วก็ฝั่งของคนรักเก่า ซึ่งเรื่องราวอาจจะสลับกันได้เด้อพี่น้องเด้อ นะ ที่จริงก็อยากให้เบิ่งเพื่อความบันเทิง <laughs> บ่อยากให้จริงจังเนาะ จบแล้วจบเลยเนาะพี่น้อง ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ผู้ใดบ่ทันกดติดตามกดติดตามเด้อพี่น้องนะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านำเด้อจ้า ผู้ที่กดแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เอามาดูไพ่ชาวราศีธนู ได้เก้าเหรียญพี่น้อง ราชินีไม้ The Empress นะ สถานการณ์ตอนนี้มีความสุขหลาย เออ รู้สึกว่าสมบูรณ์กว่าเก่าบ่มีความรู้สึกว่าเราสมบูรณ์แบบว่า เออ งานดี เงินก็ดี แล้วก็สบายใจแฮงนะ บางคนนะมีคนเขามาพูดเขามาคุย บางคนมีเคสใหม่ๆเขามารักมาชอบนะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ว่าเราก็ยังเป็น เป็นหมู่กันนั่นล่ะนะ ก็หมาย หมายความว่าเราเองเรายังบ่ได้คิดว่า เออ เอ่อ จะต้องคบใคร คบผู้ใดจริงๆจังๆประมาณนั้นนะ โสดแบบมีคนคุย โสดแบบสบายใจ ถึงบ่มีคนคุยแต่เราเองเรารู้สึกว่า เออ แบบนี้ก็ดีเนาะ เออ ชีวิต เอ่อ ลงตัวมากขึ้น ต้องบอกว่าตอนนี้น่ะดีแฮงเลยนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วมันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆขึ้นมาแล้วสำหรับบางคนเนาะ ที่นี่ความรู้สึกที่ชาวราศีธนูมีต่อคนรักเก่านะพี่น้องมันมีสองเหรียญ มีราชาไม้ มีสามถ้วย มันก็ยังรู้สึกดีอยู่เด้ ก็มีความเป็นเพื่อนเนาะ มีมิตรภาพดีๆอยู่นะ บ่ได้โกรธแค้นเคืองโกรธอีหยังหลวงหลายนะ อาจจะเป็นช่วงแบบ อืม สองจิตสองใจนะ สองจิตสองใจเลิกแล้วนะ ก็ยังมีแบบ มีเขาเรียกว่าหยังอะ นึกถึงกัน เออ นึกถึงกันแต่ถามว่าถ้าสิให้กลับไปหานี่ก็บ่ได้คิดหยังหลาย มีราชาใหม่ขึ้นมานะ ชาวราศีธนูเรามีความ เอ่อ เขาฮ้องอีโก้เนาะ เออ อีโก้สูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ ฉันไม่ต้องง้อเธอก็ได้นะ จบไปแล้ว แต่ว่ามันก็คนยังบ่ลืมกันซื่อๆเนาะ มันก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะ ก็ยังอดที่จะหันไปมองบ่ได้นะ ก็ข่าวๆของเขาอาถ้ารู้ก็ดี ก็ยังรู้ว่าเป็นจั่งใดนะ แต่ว่าก็สิให้ทักหาสิหยังบ่ดอก <laughs> สิก้าวต่อไปข้างหน้านั่นล่ะนะ พี่น้องชาวราศีธนู ปล่อยวางได้หลายแล้ว เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีความเป็นเพื่อน มันก็มีความผูกพัน ความเป็นห่วงเป็นใย มันก็ยังมีแน่อยู่ล่ะ บ่ได้ บ่ได้ไปคิดอิหยังหลายนะ เฮาทำใจได้มากแล้วนะ ตอนนี้มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับการที่ว่า เอ่อ บ่ต้องมีคนคนนี้ในชีวิตเฮาก็ได้ เราก็มีความสุขสบายใจนะ ทำมาหากินของเฮาไป มีคนคุยเฮาก็คุยนะ เก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัว มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเนาะพี่น้อง เรียกได้ว่าชาวราศีธนูลงตัวมากๆนะ ที่นี่ในส่วนของคนรักเก่า สามถ้วยหกถ้วย The Chariot นี่ต้องบอกว่า เอ่อ เขาเองนะยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ยังมีความทรงจำดีๆกับเรื่องราวเก่าๆนะ แล้วก็ เอ่อ ทำมาหากินตามปกติคือกันกับเฮาเองนะ ค่อนข้างที่จะยุ่งคือกันนะ เฮาเองเฮาก็งานยุ่งนะ ชาวราศีธนูไม่ได้อยู่เฉยๆ ไม่ได้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ เอ่อ แฟนเก่าชาวราศีธนูก็คือกันนะ วุ่นวายกับเรื่องของการงาน เขาเองเขาจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่อยู่ตลอดนะ เดินทางไปนั่นบ่ค่อยได้อยู่กับที่นะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเองเขาอาจจะมีมิตรภาพดีๆขึ้นมาแล้วคือกันนะ มันมีสามถ้วยขึ้นมา ความรู้สึกดีๆ มิตรภาพดีๆ มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันระดับหนึ่งนะ เคสเก่าเคสใหม่ก็คือตัวเขาเองเขาก็ยังรู้สึกนึกดีถึงนึกถึงเฮาแบบในความรู้สึกดีๆนะ มีความรู้สึกดีๆ คนใหม่ก็ยังคงเป็นเพื่อน อาจจะมีการพูดคุยกับคนใหม่มากขึ้นนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่เขานำอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขาเองเขาก็บ่ทันได้ได้ว่าง หรือบ่ทันได้มีเวลา บ่ได้คิดเรื่องนี้จริงๆจังๆนะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีธนู สองไม้หนึ่งเหรียญสี่ถ้วย กะ ก็คึดฮอดอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าสองไม้มันก็บ่งบอกถึงคนที่คึดฮอดเรื่องราวเก่าๆ คนคึดฮอดคนเก่านะ เพียงแต่ว่ากะมันเป็นการคึดฮอดในลักษณะของเพื่อนของคนที่เคยพูดเคยคุยกันนะ คุยกันได้ทุกเรื่องประมาณน่ะเนาะที่ผ่านมานะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันได้จบไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกไปจากใจเขาทั้งหมดนะ แล้วเขาเองเขาก็เมื่อยนะ เขาก็เป็นทรงแบบนิ่งๆเบื่อๆนะ บ่ว่าคนใหม่หรือต่อโตเฮาเองก็ตามแต่ตอนนี้เขาพอใจที่เขาจะทำมาหากินของเขาไปอยู่นิ่งๆเฉยๆ เออ ห้าถ้วยคือกันเด้อพี่น้อง ห้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่เลิกลาจากกันแล้ว แต่ว่ายังคิด ยังคิดถึง คิดถึงกัน คิดถึงความบ่สบ เอ่อ ความของ คิดถึงการเลิกลายังเศร้า ยังรู้สึกว่า เอ้ย มันบ่น่าเป็นจั่งซี้เนาะ นู่นนี่นั่น เออ ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในความสัมพันธ์ที่เลิกกัน ถ้าสมมุติว่าผู้ใดเป็นฝ่ายผิด ก็จะนั่นหมายความว่า เออ รู้สึกว่าผิด เราไม่น่าทำแบบนั้นเลยที่ผ่านมา มันน่าสิดีกว่านี้ ประมาณนั้นเนาะ จริงๆอาจจะเป็นทั้งเฮาทั้งเขาก็ได้ ในความสัมพันธ์ที่เลิกกันอาจจะเป็นความผิดของทั้งสองคน ความผิดที่บ่ยอมอดทน ความผิดที่เบื่อกัน แล้วก็ความผิดที่บ่ยอมพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์หรือเฮ็ดได้บ่ดีพอประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วนะพี่น้อง อืม เขาเองยังบ่คิดถึงการที่จะมีคนใหม่จริงๆจังๆ ก็ยัง ยังแบบแม่หมอว่าเขายังโสดนะ ตอนนี้เพียงแต่ว่าอาจจะมีมิตรภาพดีๆเข้ามา แต่เขายังบ่อยากเลือกไผ เขายังรู้สึกว่าเขาอยู่แบบนี้ดีกว่า สบายใจกว่านะ แล้วก็ยังบ่อยากมีผู้ใด ยังบ่อยากมีปัญหามาแบบว่าลกลุงลังในชีวิตเขานะ ที่นี่มาดูว่าชาวราศีธนูนะ กรกฎาคม ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ของเฮาเองนะ มีสิบ สิบถ้วย เก้าถ้วย โอ้ สบายใจพี่น้อง สิบถ้วย เก้าถ้วยนะ สบายใจ แล้วก็คนคุยก็ยังคุยกันอยู่คือเก่านะ ยังไม่ได้ เอ่อ คบใครจริงๆจังๆนะ อาจจะยังมีแบบ เอ่อ วุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าพร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วล่ะนะ เปิดใจคุยกับคนใหม่มากขึ้น นะ แต่ว่าเฮาเองเฮายังมีความสุขกับ กับการที่ว่า เออ มีคนคุยก็คุย แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตแบบพยายามพอใจใน ใน ในสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าของ อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวนะ แค่นี้ก็รู้สึกโอเคแล้วนะ คนใหม่ ต้องบอกว่าเคสใหม่ คนใหม่ เราอาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ แต่ว่าเฮายังอยากให้มันอยู่ณจุดนี้ก่อน กรกฎาคม ดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆ เรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆ มันก็จะพัฒนาไปข้างหน้าละ เพียงแต่ว่าในส่วน ใน ในชาวราศีธนูเองรู้สึกว่าเรา เราพยายามไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เราอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องการงานที่ชัดเจน แล้วเรารู้สึกว่า อ่ะ ให้มันไปที่ทีละขั้นละตอนนะ ความรักก็ค่อยๆไปนะ งานเรามันสำคัญกว่าไปลักษณะนั้น อืม มาดูแฟนเก่าของชาวราศีธนูนะ กรกฎาคมเขาเองเขาก็โฟกัสในเรื่องของการงานคือกัน อ่า สิบถ้วยเหมือนกัน อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ค่อนข้างที่จะ เอ่อ บ่ค่อยได้ให้เวลากับความรักความสัมพันธ์ คล้ายๆกับว่าเขาทำงานเยอะ พอ พอเลิกงาน เออ ก็คืออยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ที่นี่มันมี The Devil ขึ้นมาด้วย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในความรู้สึกของเขา นะพี่น้อง แม่หมอรู้สึกว่าเขาเองเขาก็ยังพยายามทำใจ พยายามที่จะตัดใจจากเฮาอยู่ หน้าไพ่คือกันหลายใบนะพี่น้อง ไฮโลแฟนก็คือกันนะ สำหรับของทั้งสองคน ไพ่พระต้องบอกว่าเป็นไพ่ของคนที่ เอ่อ อยู่ในช่วงพยายามทำใจ พยายามเรื่องปล่อยวางเรื่องราวในอดีตของเขานะชัดเจนนะ เขานะคึดฮอดเฮา เฮ้ย เว้าเต็มปากเต็มคำ แม่หมอก็ได้สร้างเว้า เขาคึดฮอดชาวราศีธนู เขาคึดฮอดเรื่องราวเก่าๆ ยังตัดบ่ขาดปานใด แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนเชื่อมั่นในเจ้าของคือกันกับเฮานั่นล่ะ ต่างฝ่ายต่างอีโก้จัดนะ เฮากับเขานะ เพราะฉะนั้นด้วยหน้าไพ่จะมองเห็นว่าถึง ถึงแม้ความรู้สึกดียังมีให้กันอยู่บ้าง แต่ว่าพยายามที่จะก้าวต่อไป พยายามที่จะตัดอกตัดใจ พยายามที่จะปล่อยวาง นะ แต่ถ้าถามว่าจะก้าวไปข้างหน้าจริงๆบ่ว่าซั่นกะสองจิตสองใจอยู่ แต่ว่ามันกะ มันก็เป็นแค่ เป็นแค่ความลังเลใจนะ แต่แม่หมอมองว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยก็หายนะ บ่ว่าเฮา บ่ว่าเขานะ ถ้าทำใจปล่อยวางได้ มันก็จะเหลือแค่ความผูกพัน ความเป็นเพื่อน ความเป็นครอบครัวนะ คือแม่หมอมองว่าระหว่างชาวราศีธนูกับแฟนเก่าน่ะ มันมีความผูกพันเยอะพี่น้อง มีความผูกพันที่มันบ่ได้ตัดกันขาดง่ายๆนะอาจจะต้องอาศัยเวลาแหน่จักหน่อยเนาะเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ใหม่ของแต่ละคนนะไม่ได้มีการพัฒนามากมายนักคล้ายๆกับว่าก็แค่เป็นคนคุยนะทั้งเฮาทั้งเขาเลยนะเออแล้วก็ความรู้สึกดีก็ยังมีต่อกัน แล้วก็ยังคิดฮอดเป็นแวบๆแวบๆมานะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดกันบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เฮามาดูว่ากรกฎาคมความเชื่อมโยงระหว่างชาวราศีธนูกับแฟนจะเป็นจั่งใดนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างกำลังพยายามอยู่กับตัวเองเด้เรียกได้ว่าพยายามทำใจ ค่อนข้างนิ่งพี่น้อง ทั้งเราทั้งเขาพยายามที่จะใส่เหตุใส่ผลในการพิจารณาเรื่องนี้ นะแม่หมอมองว่าอัศวินเหรียญนี่บ่ได้คิดถึงการย้อนกลับไปในอดีตบ่ได้คิดถึงการว่าเอ๊ะเฮาจะต้องมาปรับความเข้าใจเฮาจะต้องจั่งซั้นจั่งซี้คิดว่าต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าเพียงแต่มันจะเป็นไปอย่างช้าๆนะนะ ก็เพราะลืมกันก็สิลืมแบบช้าๆนะนึกออกบ่พยายามจะมุ่งมั่นไปที่การงานการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ พยายามที่จะลืมกันและกันพยายามที่จะตัดใจนะและที่สำคัญมันมีคนใหม่มันมีทางเลือกเข้ามาแล้วนะมองว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเออมันก็เราก็เหนื่อยกันมาเยอะตอนนี้นะกรกฎาคมอยู่นิ่งๆอยู่ซื่อๆอยู่ไผอยู่มันดีกว่านะไม่มีวี่แววของการพยายามที่จะพูดจะคุยไม่มีวี่แววของการพยายามจะกลับมามีแต่พยายามที่จะลืมพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันก็ยังคิดฮอดกันอยู่ในใจคล้ายๆกับว่าอ้าวโอเคละเลิกงานแล้วว่างอยู่คนเดียวก็จะมีคิดฮอดมีหวั่นไหวมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังบ่ได้เข้มแข็งมากพอก็ต้องการเวลาในการพักกายพักใจพักสมองแล้วก็ทำมาหากินไปแล้วก็เออมื้อใดมื้อหนึ่งเวลาผ่านไปเดี๋ยวก็ลืมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะพร้อมเต็มร้อยที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะทั้งเฮาทั้งเขานะเอาเป็นว่าก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> สำหรับการส่องคนรักเก่าในเดือนกรกฎาคมอย่าลืมที่แม่หมอบอกนะดูกันสนุกสนุกดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะกะสำหรับชาวราศีธนูเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องสุดท้ายฝากไว้อีกจักเทื่อนึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาละมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า